สวัสดีค่ะอยู่กับช่องณภาภัชรพระเครื่อง EP ที่ 47 นะคะ วันนี้น้องก็มีนี่เลยพระสวยๆเลยนะคะ มาแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันมากมายเลยนะคะพี่ๆค่ะวันนี้นะ น้องมีพระบูชานะคะ เป็นรายการพิเศษให้พี่ๆด้วยนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะ น้องต้องขอฝากช่องทางการติดต่อไว้เหมือนเดิมนะคะพี่ค่ะที่ช่องทางนี้เลยนะ เบอร์โทรเบอร์เดิมไลน์เดิมเลยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลย 091-062-9533 นะคะ เบอร์นี้นะพี่ๆสามารถแอดผ่าน ID Line นะคะ เพิ่มเพื่อนกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชรพระเครื่องไว้ด้วยนะคะพี่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมกันที่รายการพิเศษกันก่อนเลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการพิเศษนะพี่ๆนะ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะคะพี่ขานี่เลย รายการพิเศษรายการที่1นะคะพี่ขานี่เลยเปิดด้วยพระสังฆจายนะพี่นะ หน้าตักนะคะจะอยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ขานี่เลยสวยๆเลยนะพี่นะ รายการนี้เปิดที่ราคา800บาทนะคะพี่ๆขาเดี๋ยวน้องให้รับชมโดยรอบนะคะ เดี๋ยวน้องให้รับชมอย่างนี้นะพี่นะน้อง องค์ใหญ่มากนะคะพี่ขาน้องอาจจะจับไม่ค่อยได้ถนัดเท่าไหร่นะพี่นะอันนี้โดยรอบด้านหลังนะคะ ก็จะประมาณนี้นะพี่ๆนะเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้รายการที่1นะพี่นะเปิดที่800บาทนะคะพี่ขาถ้าใครถูกใจสนใจนะคะ ก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลย อันนี้จะเป็นด้านฐานนะคะพี่ขาเนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการพิเศษรายการที่1นะคะพี่ขา800บาทนะคะ เดี๋ยวเราไปกันต่อที่รายการพิเศษรายการต่อไปนะคะ รายการพิเศษรายการที่2นะคะ นี่เลยจะเป็นพระบูชาพระนาคปกนะคะพี่ขารายการที่2นะนี่อันนี้ก็เปิดที่800บาทนะคะพี่ขาสวยๆเลยค่ะพี่รับชมกันดูนะ อันนี้หน้าตักจะอยู่ที่4นิ้วครึ่งโดยประมาณนะคะพี่ขานี่เลยอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ สวยๆเลยนะพี่นะรับชมกันดูก่อนนะคะ ชื่นชอบยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยขอรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆขาอันนี้แจ้งน้องด้วยนะว่าเป็นรายการพิเศษรายการที่2นะคะพี่ๆขาด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะพี่นะนี่เลยสวยๆเลยนะคะ น้องเปิดที่800บาทนะคะพี่ๆค่ะรายการพิเศษรายการที่2นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะ รายการพิเศษรายการที่3นะคะพี่ขานี่เลยจะเป็นพระบูชาพระพุทธชินราชนะพี่นะหน้าตักนะคะจะอยู่ที่5นิ้วนะคะพี่ขานี่เลย สวยๆเลยนะคะพี่ขาเดี๋ยวน้องให้รับชมด้านหลังนะคะ นี่ดูใกล้ๆนะพี่นะเนี่ยสวยงามมากๆพี่ๆสามารถขอเป็นรูปภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ๆจ๋าเนี่ยสวยๆเลยนะคะ อันนี้น้องเปิดให้ที่รายการละ800บาทนะคะพี่ขานี่เลย สวยๆเลยอันนี้นะคะนี่ด้านหลังนะพี่นะสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ขา องค์ใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะพี่นะเดี๋ยวน้องให้รับชม ใต้ฐานนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการพิเศษรายการที่3นะพี่นะ800บาทเท่านั้นนะคะนี่ด้านล่างแบบนี้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปเป็นรายการพิเศษรายการที่4นะคะ นี่เลยพี่ๆรายการพิเศษรายการที่4นะพี่นะเป็นสร้อยประคำของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะพี่ขาเนี่ยสวยงามมากๆเลยนี่เป็นพระปิดตานะคะ แล้วก็เป็นสร้อยลูกประคำนี่เลยสวยๆเลยนะพี่นะอันนี้เปิดอยู่ที่รายการละ600บาทนะคะพี่ขาเป็นรายการพิเศษรายการที่4นะถ้าพี่ๆปิดรายการพิเศษนะคะ แจ้งน้องด้วยว่าเป็นรายการพิเศษรายการที่เท่าไหร่นะพี่ๆนะต้องแจ้งหมายเลขให้ชัดเจนนะคะพี่ขาอ่ะต่อไปนะคะจะเป็นรายการธรรมดานะคะที่น้องเปิดรายการละ300บาททุกรายการนะคะ2องค์500บาทนะพี่ๆนะอันนี้จะมี EP นี้นะคะจะมีค่าจัดส่งด้วยนะคะพี่ๆค่ะเก็บเงินปลายทางจะมีค่าจัดส่ง50บาทนะพี่ๆนะสะดวกโอนน้องจัดส่งให้ฟรีเลยนะคะพี่ๆจ๋า ไปต่อกันที่รายการละ300บาทนะคะพี่ๆที่รายการที่1นะพี่ๆนะอันนี้จะเป็นพระกิ่งนะคะ เป็นกิ่งห่มคลุมนะพี่นะนี่ ทรงแต่งทรงเครื่องเลยนะคะนี่สวยงามเลยนะพี่นะอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะพี่คะรายการนี้เป็นรายการที่1นะคะพี่ๆถ้าภาพไม่ชัดเจนยังไงนะพี่ๆสามารถ add ID Line นะคะมาเป็นเพื่อนกับน้องแล้วขอรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะพี่ๆนะบางทีแสงไฟมันอาจจะสะท้อนเข้าไปในกรอบนิดนึงนะพี่ๆนะต้องขออภัยด้วยนะคะรายการนี้รายการที่1นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่2นะคะ เป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ขานี่เลี่ยมกรอบไปให้สวยๆเลยค่ะรายการนี้รายการที่2นะสวยๆแบบนี้เลยนะคะพี่ขาถ้าชื่นชอบสนใจยังไงพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะใครเร็วใครได้นะคะปิดก่อนก็ได้ก่อนนะพี่ๆนะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่3ค่ะพี่ๆจะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะพี่ๆนะรายการนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะคะพี่ไปพร้อมกล่องตลับสวยๆนะรายการนี้รายการที่3นะคะนี่เลยสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่สวยงามมากๆเลยนะคะรายการนี้อันนี้จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะรับชมพิจารณาดูชื่นชอบถูกใจรายการไหนพี่ๆก็แจ้งหมายเลขรายการมาได้เลยนะคะพี่ๆค่ะนี่นะปิดก่อนได้ก่อนนะจ๊ะพี่ๆรายการต่อไปจะเป็นรายการที่4ค่ะอันนี้จะเป็นพระปิดตา หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะพี่ขา เลี่ยมกรอบพลาสติกใส่ไปให้อย่างสวยงามเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่4นะคะนี่สวยๆเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูก่อนได้เลยนะคะชื่นชอบถูกใจยังไงก็ติดต่อกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะพี่ๆนะช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านล่างเลยนะคะ รายการที่5นะคะนี้จะเป็นกุมารคิดว่าน่าจะเป็นของหลวงพ่อเต๋นะพี่นะถ้าน้องพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะรายการนี้รายการที่5สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะเนี่ยถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะเนี่ยรับชมกันดูได้เลยสวยงามมากๆเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่5นะคะพี่ๆค่ะ 300 บาททุกรายการนะสำหรับรายการที่น้องกำลังให้รับชมอยู่นะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่6ค่ะพี่ขาจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินอยู่ในเลี่ยมกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ขารับชมพิจารณาดูได้เลยนะพี่นะนี่เลย เป็นเนื้อเก่าสวยอย่างนี้เลยนะพี่นะด้านในก็ นี่เลยมีผ้ายันข้างหลังให้ด้วยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่6นะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่7นะจ๊ะพี่อันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขานี่เลย วัดหนองโพนะพี่นะอยู่ในกรอบสวยๆเลยนะคะพี่ขาอยู่ นี่เลยในกรอบ จะมีผ้ายันด้านหลังนี้ด้วยนะพี่นะเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะรายการนี้เป็นรายการที่7นะคะพี่ขารายการต่อไปจะเป็นรายการที่8ค่ะ รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่8รายการนี้เลยนะพี่ๆนะจะเป็นพญานาคนะคะเป็น แกะพญานาคแกะแบบนี้เลยนะแล้วก็เป็นเลี่ยมจับขอบด้านข้างไปให้สวยๆนะพี่นะ นี่ยังสวยเลยค่ะพี่ถ้าชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะจ๊ะพี่จ๋ารายการนี้รายการที่8นะไปกันต่อที่รายการต่อไปนี่เลยจะเป็นเบี้ยแก้อย่างนี้เลยนะพี่นะเป็นรายการที่9นะคะสวยๆเลยค่ะพี่ขานี่รับชมกันดูก่อนได้เลยชื่นชอบถูกใจยังไงพี่ๆติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะนี่เลยสวยงามมากๆค่ะรายการต่อไปเป็นรายการที่10จ้ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็นปลาหลวงพ่อจงนะคะพี่ๆอยู่ในกรอบเลยนะพี่นะรายการที่10สวยๆค่ะพี่ขาเนี่ย เป็นปลาหลวงพ่อจงเลยนะพี่นะสวยงามมากๆเลยรายการต่อไปเป็นรายการที่11ค่ะพี่ๆค่ะอันนี้จะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะไปพร้อมกล่องตลับนะพี่ๆเดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะพี่ๆนะรายการที่11นะคะนี่ด้านในค่ะพี่ๆคะเป็นเนื้อเก่าสวยเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่11ค่ะสวยงามมากๆเลย300 บาททุกรายการนะพี่ๆนะ2องค์500ค่าจะส่งปลายทาง50 บาทนะคะถ้าสะดวกโอนน้องจะส่งฟรีนะพี่ๆนะนี่เลย สวยงามทุกรายการเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูชื่นชอบรายการไหนก็แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะนี่เลยจะเป็นรายการที่12นะคะพี่ๆจะเป็น พระปิดตานะคะ พระปิดตาผงพายกุมารหลวงปู่ทิมค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยอันนี้ไปพร้อมกล่องตลับนะพี่ๆนะเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะรายการนี้นะพี่ๆนะเนี่ยรับชมดูได้เลยรายการนี้ไปพร้อมกล่องตลับสวยๆนะพี่นะรายการที่12ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่13นะพี่นะจะเป็นเหรียญจากเพชรนะพี่ๆนี่สวยงามมากๆนะคะอยู่ในกรอบอย่างหนาเลยนะพี่นะเนี่ยอย่างสวยเลยนะคะรายการนี้รายการที่13นะคะพี่ๆรับชมพิจารณาดูนะคะชื่นชอบยังไงช่องทางการติดต่อของน้องด้านล่างวิดีโอนี้เลยนะพี่ๆนะรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะน้องก็ เขียนไว้ให้แล้วนะพี่ๆนะด้านล่างนี้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่13ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่14ค่ะจะเป็นเหรียญลงยาหลวงพ่อคูณนะพี่ๆนะนี่เลยสวยๆเลยพี่ๆรายการที่14นะคะนี่ด้านหลังนะคะ สวยงามทุกรายการเลยพี่ๆรับชมพิจารณาดูก่อนนะคะชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยพี่ๆนะ ใครปิดก่อนก็ได้ก่อนนะคะถ้าช้าก็จะไม่ทันนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่15ค่ะ รายการนี้เลยพี่จะเป็นหลวงพ่อโสธรนะจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อโสธรสวยๆเลยเก่าสวยนะคะพี่ๆค่ะนี่เลยรายการนี้รายการที่15นะถ้าพี่ๆชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋านี่เลยอันนี้จะเป็นด้านหลังนะเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะชื่นชอบยังไงนะช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะพี่ๆนะถ้าใครยังไม่ได้แอดมาเป็นเพื่อนกันก็สามารถแอด ID LINE มาเป็นเพื่อนกับน้องก่อนได้นะจ๊ะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่16นะจ๊ะพี่จ๋าอันนี้จะเป็น เหรียญฉลุ จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่ออีนะคะพี่ๆนี่สวยๆเลยนะอยู่ในกรอบ อย่างสวยเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เลยนะชื่นชอบยังไงแจ้งน้องได้เลยนะคะเป็นรายการที่16นะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่17ค่ะพี่ๆค่ะนี่เลยจะเป็น เหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะพี่ๆค่ะรายการนี้นะรายการที่16นะคะ ขอไปค่ะเป็นรายการที่17นะคะพี่ขานี่จะเป็นเหรียญกลมสวยแบบนี้เลยนะพี่นะเลี่ยมไปให้อย่างหนาเลยนะคะพี่ๆอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะรายการนี้รายการที่17นะคะถ้าชื่นชอบถูกใจสนใจยังไงพี่ๆจำหมายเลขรายการแล้วโทรกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆขาจะเป็น รายการที่18นะคะจะเป็นสมเด็จวัดระฆังนะคะพี่ๆเนื้อเก่ามากเลยนะพี่นะสวยด้วยนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่18นะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่19นะคะอันนี้จะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะพี่ขานี่เลยสวยๆเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูได้เลยนะคะชื่นชอบยังไงก็ แจ้งน้องมาได้เลยนะพี่ๆนะนี่เลยอันนี้จะเป็นนี่ด้านหลัง มีระบุให้ด้วยนะคะพี่ขารายการนี้นะเป็นรายการที่19นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการนี้เลยค่ะพี่ขาจะเป็น เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบไปพร้อมตะกรุดนะพี่นะปิดทองด้วยนะคะรายการนี้นะเป็นรายการที่20ค่ะพี่ๆเก่าสวยเลยนะคะพี่ๆรับชมพิจารณาดูได้เลยเนี่ยเป็นตะกรุดยาวสวยอย่างนี้เลยนะแล้วก็ได้เหรียญไปด้วยนะพี่นะทุกรายการนะคะที่น้องกำลังให้พี่ๆรับชมอยู่นะคะ300บาททุกรายการนะคะ2องค์500บาทนะพี่ๆนะค่าจัดส่งก็ปลายทาง50บาทนะคะรายการต่อไปค่ะพี่ๆนี่เลยจะเป็น รายการที่21นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะคะนี้ไปพร้อมกล่องตลับเลยนะสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะเดี๋ยวเอาด้านในให้รับชมนะคะ นี่เลยนะด้านในเป็นเหรียญสวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่21นะคะพี่ค่ะเนี่ยถ้าชื่นชอบสนใจถูกใจไงพี่ๆแจ้งกันเข้ามาได้เลยนะสามารถโทรเข้ามาหรือว่าจะแอด ID Line มาก็ได้นะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่22นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นสมเด็จหลวงพ่อแดงนะคะพี่ค่ะรายการนี้เลยรายการที่22นะสวยมากเลยนะพี่นะเนี่ยเป็นเนื้อสวยๆเลยด้านในนะคะ เลี่ยมกรอบไปให้อย่างดีเลยนะพี่นะรายการนี้เลยสวยงามมากๆเลยนะคะพี่ๆรับชมกันดูก่อนนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่23นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นกิ่งพระกิ่ง น้องไม่ทราบที่นะคะเป็นกิ่งห่มคลุมสวยๆอย่างเงี้ยนะแต่ว่าด้านในนะคะพี่ๆจะเป็นเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่23นะคะพี่ขานี่อยู่ในกรอบอย่างสวยเลยนะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็น ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะฝังตะกรุดรอบเลยนะพี่นะรายการนี้รายการที่24นะคะอยู่ในกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ขาสนใจถูกใจยังไงพี่แจ้งกันเข้ามาได้เลยนะพี่ๆนะสวยงามมากๆเลยนะคะรายการนี้รายการที่24ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะพี่นะรายการที่25นะคะ ด้านข้างนะจะเป็นเลี่ยมสวยๆไปให้นะพี่นะแล้วก็กรอบเนี่ยเลี่ยมอย่างหนาเลยนะคะพี่ขารายการนี้นะเป็นรายการที่25นะคะพี่ๆไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่26นะคะ อันนี้จะเป็นพระขุนแผนนะคะพี่ขาเนี่ยเป็นเนื้อ เก่าๆสวยๆนะพี่นะรายการนี้เลยเป็นรายการที่26นะคะชื่นชอบถูกใจสนใจยังไงนะพี่ๆโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะใครโทรก่อนปิดก่อนก็ได้ก่อนนะพี่นะถ้าช้าก็ระวังจะเสียใจนะพี่นะปิดไม่ทันนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่27ค่ะ จะเป็นเหรียญหล่อโบราณสองหน้านะคะเป็นของหลวงพ่ออิ่มนะพี่นะรายการนี้นะคะนี่สวยงามเลยนะเป็นเหรียญหล่อโบราณสวยๆเลยค่ะพี่คะเลี่ยมจับขอบข้างไปให้อย่างดีเลยค่ะพี่คะรายการนี้เลยเป็นรายการที่27นะคะพี่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่28นะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ขานี่เลี่ยมจับขอบไปอย่างสวยงามเลยนะพี่นะชื่นชอบสนใจถูกใจรายการไหนนะคะแจ้ง EP แล้วก็หมายเลขรายการที่พี่ๆชื่นชอบด้วยนะคะระบุหมายเลขให้น้องด้วยนะพี่ๆนะที่สำคัญเลยต้องระบุหมายเลขนะพี่นะอ่ะนี่เลยรายการนี้เลยนะคะเป็นรายการที่28นะคะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่29ค่ะพี่จะเป็น พระพิฆเนศนะพี่นะเนี่ยสวยงามมากๆเลยค่ะแล้วก็ด้านข้างก็เลี่ยมจับขอบข้างไปให้ด้วยเนี่ยยังสวยเลยเนื้อสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่29นะคะพี่เนี่ยสวยงามเลยค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่30นะอันนี้จะเป็นชุดของ หลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาจะมีปิดตาแล้วก็ตะกรุดแล้วก็นี้ด้วยนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่30นะคะ สวยๆเลยเก่าสวยเลยนะพี่นะ300 บาททุกรายการเลยนะคะ2องค์500เท่านั้นนะพี่นะค่าจัดส่งปลายทาง50 บาทนะคะสะดวกโอนจัดส่งฟรีเลยนะพี่นะถ้าใครไม่อยาก เสียค่าเดินทางก็โอนมาได้เลยนะคะพี่ขาไปกันต่อที่รายการต่อไปรายการนี้เลยค่ะพี่ จะเป็นพระกิ่งนะพี่ๆนะหลวงพ่ออะไรน้องไม่แน่ใจด้านหลังมีเขียนแต่ว่าน้องมองไม่ชัดว่าเป็นของหลวงพ่ออะไรนะรายการนี้เป็นรายการที่31นะคะพี่ขาเนี่ยสวยงามมากๆถ้าแสงไฟสะท้อนเข้าไปเยอะนะคะพี่ๆสามารถทัก ID Line นะคะมาขอดูภาพเพิ่มเติมได้ตลอดเลยนะคะพี่ๆขาเนี่ยเลยนะรายการที่31ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่32ค่ะพี่ๆจะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาอยู่ในกรอบ สวยๆเลยนะพี่นะเป็นกรอบหนาด้วยนะคะรายการนี้รายการที่32นะคะอันนี้เลยด้านหลังค่ะพี่ขาเนี่ยสวยงามแบบนี้เลยนะพี่นะ ไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นแหวน 18K เป็นรายการที่33ค่ะพี่ๆขานี่เลย ด้านในจะมีเขียน 18K นะพี่นะอันนี้ด้านหน้าเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่เอาพี่ๆดูชัดๆเลยนะรายการนี้เป็นรายการที่33นะคะ ชื่นชอบสนใจถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋ารายการต่อไปจะเป็นรายการที่34ค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นสมเด็จอกคุดนะคะพี่ค่ะรายการนี้นะ เป็นรายการที่34ค่ะสวยงามมากๆเลยนะพี่นะนี่ เนื้อเก่าสวยอย่างนี้เลยนะคะพี่ค่ะรายการที่34นะคะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่35ค่ะพี่ๆอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ นี่อยู่ในกรอบสวยๆเลยนะพี่นะรายการนี้นะคะสวยงามนะพี่นะเป็นเนื้อเก่าสวยเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่35จ้ะพี่ๆจ๋า นี่ไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่36ค่ะ อันนี้จะเป็นรูปหล่อโบราณนะคะ เก่าสวยนะพี่นะแต่ว่าน้องไม่แน่ใจว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะคะพี่ค่ะรายการนี้เลยนะ เป็นรายการที่36ค่ะพี่ค่ะเนี่ย อันนี้มันจะเป็นเงาตรงกรอบนิดนึงนะพี่นะเนี่ยขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ค่ะรายการนี้นะรายการที่36นะคะ ถ้าชื่นชอบยังไงก็แจ้งน้องได้เลยนะแจ้งเป็นหมายเลขมาก็ได้นะคะพี่ๆค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่37ค่ะนี่จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเป็นเหรียญฉลุนะพี่นะเป็นเหรียญฉลุสวยๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขารายการนี้เป็นรายการที่37นะคะพี่ขาเนี่ยสวยๆเลยนะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่38อันนี้น่าจะเป็นพระชัยวัฒน์นะคะพี่ขาอยู่ใน กรอบสวยๆเลยนะคะพี่ขารายการนี้เลยเป็นรายการที่38นะคะพี่ขาเนี่ยสวยๆเลยนะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่39นะคะอันนี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนี่สวยงามมากๆเลยนะพี่นะรายการนี้เลยอันนี้จะเป็นด้านหลังนะคะ นี่ยังสวยเลยนะพี่นะรับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบยังไงติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่40นะคะพี่ค่ะ รายการนี้เลยค่ะรายการที่40ค่ะพี่อันนี้จะเป็นสร้อย เงินแบบนี้เลยนะพี่นะสวยงามมากๆเลย รายการนี้รายการที่40นะคะพี่ๆถ้าสนใจถูกใจชื่นชอบยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่41ค่ะพี่ๆค่ะจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะอยู่ในกล่องตลับสวยๆเลยนะเดี๋ยวน้องเอาด้านในให้รับชมนะคะพี่ๆรายการนี้เลยเป็นรายการที่41นะคะพี่ๆค่ะอยู่ในกล่องตลับไปพร้อมกล่องตลับสวยๆเลยนะพี่นะรายการที่41ค่ะ300บาททุกรายการค่ะ2องค์500นะพี่ๆนะถ้าชื่นชอบรายการไหนต้องรีบจับจองนะคะพี่ๆค่ะถ้าช้าก็ระวังจะไม่ทันพี่ๆท่านอื่นนะพี่ๆนะใครปิดก่อนได้ก่อนนะคะย้ำเลยว่าถ้าปิดทีหลังก็จะไม่ได้ไม่ทันนะพี่นะรายการต่อไปจะเป็นรายการที่42นะคะพี่ๆค่ะจะเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะนี่อยู่ในกล่องตลับสวยๆเลยเดี๋ยวน้อง เอาด้านในให้รับชมนะคะพี่ค่ะ รายการนี้เลยพี่ๆจะเป็นรายการที่42นะคะ ไปพร้อมกล่องตลับนะเป็นรุ่นปลดหนี้นะคะพี่ขาเนี่ยสวยงามเลยนะคะ นี่ไปพร้อมกล่องตลับอย่างสวยอย่างดีเลยนะพี่นะรายการที่42ค่ะรายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่43นะคะรายการที่43นะคะจะเป็นตะกรุด ของหลวงปู่สุขนะคะพี่นะรายการนี้นะคะนี่ เป็นตะกรุดยาวนะพี่นะสามารถ ก็อาจจะเป็นรอบเอวได้อยู่นะพี่นะเพราะว่าเป็นเชือกยาวอย่างนี้เลยนะพี่นะ นี่เดี๋ยวน้องให้รับชมตรงตะกรุดนะคะสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะรายการนี้เป็นรายการที่43นะจ๊ะพี่ๆนะนี่ รับชมพิจารณาดูแล้วก็ถ้าชื่นชอบยังไงก็แจ้งหมายเลขรายการให้น้องด้วยนะพี่นะเดี๋ยวไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่44นะคะพี่ๆค่ะอันนี้ก็จะเป็นตะกรุดเหมือนกันนะเดี๋ยวน้องขออนุญาต แกะออกมานิดนึงนะพี่นะรายการนี้เป็นรายการที่44นะคะอันนี้เป็นตะกรุดของหลวงพ่อสุดนะคะพี่นะรายการนี้นะ สวยๆเลยค่ะพี่ค่ะอันนี้มีถักเชือก ทั้งแท่งเลยนะคะพี่ค่ะนี่เป็นตะกรุดยาวแบบนี้เหมือนกันเชือกยาวเหมือนกันค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่44นะคะพี่ค่ะไปกันต่อที่รายการต่อไปจะเป็นรายการที่45ค่ะพี่ค่ะ อันนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่นะอยู่ในกรอบสวยๆเลยค่ะพี่รายการที่45นะคะนี่สวยงามมากๆค่ะพี่ค่ะสนใจชื่นชอบ ถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างนี้เลยนะคะพี่ๆค่ะขอดูภาพเพิ่มเติมได้นะพี่ๆนะไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะจะเป็นรายการที่46ค่ะอันนี้จะเป็นพระชัยวัฒน์สามเกอร์นี่สวยๆเลยค่ะพี่ค่ะถ้าใครกำลังชื่นชอบตามหาแบบนี้นะพี่ๆก็รีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะพี่ๆนะสวยงามมากๆเลยสวยงามทุกรายการเลยจ้ะพี่ๆจ๋าไปกันต่อที่รายการต่อไปค่ะพี่ๆจะเป็น พระนาคปกนะคะพี่ค่ะเป็นเนื้อเก่าๆเลยนะพี่นะ เป็นรายการที่47นะคะพี่ๆนี่เป็นเนื้อเก่าๆสวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะ นี่จะเป็นด้านหลังค่ะพี่ค่ะสวยงามมากๆเลยจ้ะพี่จ๋ารับชมพิจารณาดูได้เลยชื่นชอบถูกใจยังไงก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะพี่นะรายการต่อไป จะเป็นรายการที่48นะคะพี่ค่ะจะเป็น เหรียญหลวงพ่อคูณแล้วก็ไปพร้อมตะกรุดนะพี่นะนี่เลยสวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้นะ อันนี้จะเป็นด้านหลังสวยๆเลยค่ะพี่ค่ะรายการนี้เป็นรายการที่48นะพี่นะ นี่สวยงามมากๆค่ะ รายการต่อไปจะเป็นรายการที่49ค่ะพี่ๆค่ะ อันนี้จะเป็นเหรียญฉลุหลวงพ่อกั่นวัดพญาตนะคะพี่ขาเนี่ยสวยๆเลยนะ ถ้าใครกำลังตามหาเหรียญฉลุหรือชื่นชอบนะคะ ก็สามารถจับจองกันได้เลยจ้ะพี่จ๋าเนี่ยสวยๆเลยนะคะพี่ขา รายการต่อไป จะเป็นรายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ๆค่ะเป็นรายการที่50นะพี่นะ ปิดท้ายด้วยนี่เลยแหวน 18K นะพี่นะเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ รายการนี้ค่ะ รายการที่50นะคะ รายการสุดท้ายของ EP นี้นะคะพี่ค่ะถ้าสนใจถูกใจชื่นชอบรายการไหนนะคะพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้ที่ช่องทางการติดต่อของน้องได้เลยนะคะ ช่องทางเดิมเลยค่ะพี่ๆค่ะ 0910629533 เบอร์นี้นะคะพี่ๆสามารถแอดผ่าน ID Line มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมขอดูภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องณภาภัชพระเครื่องไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ